สามข้อได้เปรียบ ถ้าคุณเริ่มต้นทำแบรนด์เสื้อผ้าในช่วงวิกฤต คุณจะนำหน้าคนอื่นไปหลายก้าวเลยค่ะ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปฟังกันเลย มนเชื่อว่าหลายๆคนคงตั้งคำถามแบบนี้เนาะ คุณมนตอนนี้มันอยู่ในสภาวะวิกฤต และที่สำคัญคนไม่ออกนอกบ้าน การที่เขาไม่ออกนอกบ้าน แปลว่าเขาก็ต้องไม่แต่งตัวสิคุณมน แล้วถ้าเราทำแบรนด์เสื้อผ้าในช่วงนี้ มันจะ work หรอ มันจะขายได้หรอ สิ่งที่มนอยากจะบอกทุกคนตอนนี้คืออะไรรู้ไหมคะ ทุกวันนี้คนเราไม่ได้แต่งตัวสวยเพื่อออกนอกบ้านอีกแล้วค่ะ แต่เขาแต่งตัวสวยเพื่อออกหน้ากล้องค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวิดีโอคอลประชุมงานต่างๆที่แบบฮอตมากๆในตอนนี้ เพราะทุกคน work from home ถูกต้องไหมคะ ตอนนี้การวิดีโอคอลส่งงาน คุณจะออกมาหน้าสดใส่ชุดนอนได้ไหมคะ ซึ่งมันไม่ได้อยู่แล้ว หรือแม้กระทั่งตอนนี้หลายๆคนเป็นแม่ค้าออนไลน์กันเยอะมาก ซึ่งการจะออกมาขายของหน้ากล้อง นั่นแปลว่าคุณต้องแต่งตัวสวยแต่งหน้าสวย ดังนั้นการแต่งตัวสวยยังคงเป็นเรื่องจำเป็นอยู่นะคะ และวันนี้มนจะมี สาม ข้อได้เปรียบที่จะเอามาบอกกับทุกๆคนว่า เฮ้ย ถ้าวันนี้คุณเริ่มต้นทำแบรนด์เสื้อผ้าในช่วงที่มันวิกฤตแบบนี้ คุณจะได้เปรียบคนอื่นมหาศาลยังไงบ้างนะคะ คุณจะเดินนำหน้าคนอื่นไปหลายๆก้าวเลยทีเดียวนะคะ โอเค มาเริ่มกันที่ข้อที่หนึ่งเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งนั่นก็คือ วันนี้ถ้าเกิดว่าคุณเริ่มต้นทำแบรนด์เสื้อผ้าในช่วงวิกฤตตอนนี้ สิ่งที่คุณได้เปรียบที่สุดเลยนั่นก็คือคุณจะมีอำนาจในการต่อรองกับช่างได้เยอะขึ้น เพราะอะไร อันนี้เราต้องยอมรับเนาะว่าสภาวะวิกฤตตอนนี้มันกระทบกับช่างที่รับงานเยอะมาก มีช่างหลายๆคน inbox มาหามนว่าคุณมนคะตอนนี้ไม่มีงานเลย เพราะอะไร เพราะว่าหลายๆคนเขาก็มองว่าเสี่ยงเลยไม่กล้าลงทุน แต่นั่นเป็นช่องว่างให้กับพวกเราคนที่พร้อมจะเสี่ยงและกล้าจะลงทุนและกล้าจะ success นั่นเองนะคะ สิ่งที่คุณได้เปรียบคืออะไร คุณมีอำนาจในการต่อรองกับช่างมากขึ้น เช่นสมมุติว่าเมื่อก่อนช่างบอกว่าจะผลิตเนี่ยขั้นต่ำขอ ห้าสิบ ตัว แต่วันนี้ในสภาวะวิกฤตแบบนี้ คุณต่อรองได้ว่าแบบช่างคะหนูขอเริ่มต้นจากแบบสัก ยี่สิบ ตัวก่อนได้ไหม เมื่อก่อนช่างบอกว่าขั้นต่ำต้อง ห้าสิบ แต่ตอนนี้คุณนึกออกไหม ช่างเองก็ไม่มีงาน ไม่มีงานนั่นแปลว่าไม่มีเงิน วันนี้มีเราเป็นผู้ลงทุน คิดจะจ้างงาน แต่แค่ขอต่อรองว่าเฮ้ย เราขอจำนวนในการผลิตที่น้อยลงหน่อยได้ไหม ซึ่งมนมองว่าอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ win-win ทั้งคู่ คือช่างก็ได้งาน และเราเองก็ได้ชุดมาขายของ ซึ่งการที่ผลิตใน volume ที่น้อยลง เราก็จะได้ลงทุนน้อยลง นึกออกไหมคะ แต่มนย้ำนะ หลายๆคนจะมองว่าคุณมนเอาเปรียบช่างเกินไปหรือเปล่า มนจะบอกว่ามนไม่ได้บอกให้เขาไปต่อรองลดราคาผลิตนะ มนแค่ให้เขาต่อรองลดจำนวนในการผลิตให้มันลดลงเท่านั้นเอง ซึ่งมันทำได้ไหม มันทำได้ และมนจะบอกว่ามันโคตรวิน คุณเองเป็นช่าง คุณก็ได้งาน เราเองเราเป็นเจ้าของแบรนด์ เราก็มีของมาขาย คุณก็ได้เราก็ได้ ซึ่งเป็นอะไรที่วินมากๆ มนอยากจะเล่าเคสหนึ่งนะคะ คือมนเนี่ยเริ่มต้นทำแบรนด์ Monsy บิกินี่ ในช่วงนั้นอะมนจำไม่ได้นะว่ามันมีวิกฤตอะไร แต่มนจำได้ว่าคนเขาบอกว่าช่วงเนี้ยเศรษฐกิจตกต่ำมาก แล้วตอนนั้นเป็นช่วงที่มนเริ่มต้นทำแบรนด์ Monsy บิกินี่พอดี เมื่อ ห้า ปีที่แล้วนะคะ ตอนนั้นจริงๆช่างบอกว่าช่างรับผลิตที่ขั้นต่ำสามร้อยตัว ต้องบอกก่อนนะ สามร้อย ตัวสำหรับเมื่อก่อนเนี่ยคือ volume ที่ค่อนข้างน้อยแล้ว เพราะว่าโรงงานใหญ่ๆเขาจะรับกันแบบหลายพันเลย ซึ่งมนได้เจ้านี้เจ้านี้บอกว่าขั้นต่ำพี่เนี่ยรับอยู่ที่ สามร้อย แต่เนื่องจากตอนนั้นสภาวะวิกฤตและช่างเองก็ไม่ค่อยมีงาน และมนเข้าไปพอดีมนก็เลยต่อรอง ขอเริ่มต้นที่ ห้าสิบ ตัวก่อน ซึ่งช่างเองก็ได้งาน มนเองก็ได้ชุดมาขาย เห็นไหมคะว่ามันคืออะไรที่วินวินทั้งคู่นะคะ ดังนั้นวันนี้ใครกำลังลังเล มนมองว่ามันเป็นโอกาสที่ดีในการเริ่มต้นมากๆเลยค่ะ ข้อได้เปรียบข้อที่สองนั่นก็คือทุกวันนี้คน work from home กันมากขึ้น นั่นแปลว่าเขามีเวลาเล่นโซเชียลมีเดียมากขึ้น และถ้าวันนี้คุณทำร้านอยู่ในโซเชียลมีเดียแปลว่าคุณมีโอกาสที่จะขายของได้มากขึ้น เพราะคนเล่นคุณนึกออกปะ คืออย่างโมนะพูดตรงๆเลยว่าช่วงเนี้ยอยู่บ้านอย่างเดียวเลย เฮ้ย เรามีเวลาว่างมากขึ้น แล้วการที่เรามีเวลาว่างมากขึ้น เราทำอะไร เราก็เล่นมือถือเล่นโซเชียลมีเดีย พอเราเจอของที่อยากได้ เราก็ช้อปปิ้งไงคะ นึกออกไหมนึกออกไหมตอนนี้คนเล่นโซเชียลมีเดียเยอะมาก เพราะเขาว่างเขาอยู่บ้าน ดังนั้นมันคือโอกาสที่ดีมากๆ ที่เขาจะเห็นคุณ ยิ่งเขาเห็นคุณเร็วเท่าไหร่ คุณก็จะมีโอกาสในการขายมากขึ้นเท่านั้นค่ะ และข้อที่สามมนต้องบอกว่าวันนี้นะ ธุรกิจออนไลน์มันไม่ใช่ทางเลือกอีกต่อไป แต่มันคือทางรอดทางเดียวของทุกๆคน คุณจะเห็นว่าโควิดเข้ามาเพียงไม่กี่เดือนนะ ทุกธุรกิจกระทบกันหมด และธุรกิจที่อยู่รอดได้คือธุรกิจออนไลน์เท่านั้น ดังนั้นวันนี้ถ้าคุณยังไม่เริ่มตอนนี้ คุณไปเริ่มหลังจากโควิดจบไปแล้ว มนบอกเลยว่าคู่แข่งจะเยอะมหาศาลเลย ดังนั้นตอนนี้มันอยู่ในสภาวะที่สมที่สุดที่คุณควรจะเริ่มต้น เพราะถ้าคุณเริ่มช้าไปกว่านี้ คุณจะต้องวิ่งตามคนอื่นเยอะมาก และมนบอกเลยว่าหลังจากโควิดจบไปนะคะ การตลาดในโลกออนไลน์จะเป็นธุรกิจบูมมาก คนจะลงมาเล่นเยอะมาก และ ราคาสงครามกำลังจะเกิดขึ้นแล้วค่ะ วันนี้ถ้าคุณเริ่มต้นทำแบรนด์ก่อน คุณมีชื่อเสียงก่อน คุณติดตลาดก่อน นั่นแปลว่า คุณมีโอกาสขายได้มากกว่าคนอื่นนะคะ วันนี้ถ้าคุณคิดว่าเฮ้ยจะเริ่มไม่เริ่มดี มนกล้า confirm เลยว่าไม่มีช่วงไหนที่จะเหมาะสมในการเริ่มต้นเท่ากับช่วงนี้แล้วค่ะ ใครที่ลังเลเนาะ มนอยากให้คุณตัดสินใจ แล้วลองลุยดูสักตั้ง แล้วมนบอกเลยว่า คือระยะเวลาเพียงแค่ไม่กี่เดือนนะ มีหลายๆคนที่ลงมาเล่นในตลาดออนไลน์ หรือแม้กระทั่งลูกศิษย์ในคอร์สมือใหม่มน เพิ่งเปิดตัวไปในช่วงวิกฤตตอนนี้ ทุกคนขายดี ทุกคนขายได้ เพราะอะไร เพราะอย่างข้อสองอะค่ะ ที่มนบอกว่าวันนี้ทุกคน work from home ทุกคนมีเวลาว่างมากขึ้น เวลาว่างที่มากขึ้น ทุกคนใช้เวลาในการเล่นโซเชียลมีเดียมากขึ้น วันนี้คนอยู่ตรงไหน สินค้าคุณจะต้องอยู่ตรงนั้น เพราะถ้าคุณไปอยู่ในจุดที่ไม่มีลูกค้า คุณไม่มีทางขายได้แน่นอนค่ะ และวันนี้ธุรกิจออนไลน์ไม่ใช่ธุรกิจทางเลือกอีกต่อไป มันจะเป็นธุรกิจเดียวที่จะเป็นทางรอดของคุณค่ะ วันนี้มนก็จะเอาสามข้อได้เปรียบมาบอกทุกคนเท่านี้นะคะ และมนโคตรเชื่อเลยว่ามันไม่มีช่วงไหนที่จะดีเท่ากับช่วงนี้อีกแล้วค่ะ โอเคค่ะ วันนี้มาเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย